ชีวิตช่างไฟก็แบบนี้แหละ วนอยู่กับการทำงานซ้ำๆ เป็นงานเดินท่อ ดัดท่อ ร้อยสาย ดึงสายไฟ ต่อสายไฟ ติดอุปกรณ์ งานก็ประมาณนี้แหละอย่างที่เห็น แต่อยากจะบอกว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนกับตัวเองว่าเราทำงานนี้ไปเพื่ออะไร เราต้องการอะไร ชัดเจนกับลูกค้าว่าลูกค้าจะได้อะไรจากเรา อย่างตัวผม ผมต้องการทำงานให้มันดีและมีคุณภาพ เพื่อเป็นภาพจำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อใจและเชื่อมั่นในตัวเรา เพราะว่าทุกคนแหละที่มีบ้านอ่ะ เขาต้องการมีระบบไฟที่มันดี ปลอดภัย มีระเบียบ มีมาตรฐาน มีคุณภาพ เพราะว่าการที่จะเดินสายไฟหลังหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเดินแบบ 10 วันแล้วเปลี่ยน พวกนี้มันอยู่เป็น 10-20 ปี ทำให้ดีทีเดียวคือจบ สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมาเริ่มแบบเข้าหาผมเยอะ เพราะว่าผมชัดเจนกับตัวเอง ผมสร้างผลงาน มีผลงาน ผลงานนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ มันจะการันตีว่างานที่เราทำเนี่ยมันตั้งใจจริงๆอ่ะ ตั้งใจออกมาให้มันแบบดีจริงๆ เท่าที่แบบคนหนึงจะทำได้อ่ะ แล้วเมื่อก่อนอ่ะมันไม่ได้มีโซเชียลใช่ไหม พอเราทำดีปุ๊บกลายเป็นจุดสนใจ ทีนี้คนที่ไม่ได้ทำแบบเราอ่ะเขาก็มาดราม่า มาดูถูกเหยียดหยามอะไรเยอะ ผมผ่านมาเยอะจะบอกให้ กลายเป็นว่าตอนเนี้ยช่างรุ่นใหม่ๆขึ้นมาทำแบบเนี้ยเยอะ มันก็ทำให้วงการช่างไฟเนี่ยมันพัฒนาขึ้นไปอีก ผมเห็นแล้วดีใจมากๆเลยนะ ก็มีช่างหลายๆท่านมองผมเป็นต้นแบบ จริงๆแล้วผมไม่ได้เก่งเลยนะ แต่ผมแค่กล้านำเสนอในสิ่งที่ผมทำได้เท่านั้นเอง โอเคนะ อันนี้ก็เป็นการเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาคร่าวๆ จริงๆแล้วมันผ่านอะไรมาเยอะมากๆครับ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า มันจะมีอะไรให้ดูอีกวะ